Gen C Reporter วันนี้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะกับทีมอาสาสมัครนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีที่ร่วมกันนำถุงยังชีพและข้าวกล่องจัดส่งมอบให้กับชาวบ้านพร้อมทั้งรับฟังผลกระทบที่เกิดขึ้นในหลายชุมชนติดตามกับรายงานนักข่าวพลเมืองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่บ้านกาโดะนะครับ แล้วก็อยู่ตำบลลิปะชังโง นะครับ อยู่หนองจิกนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงพื้นที่แจกข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งนะครับ
น้ำท่วมกี่วันละ
วันศุกร์
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์
วันศุกร์นะปีข้างในมีเข้าตั้งแต่วันพฤหัสนะ
อ๋อกี่วันละ
อ๋อนิดลดนิดนึง
ลดนิดหนึ่งนะครับอ๋อระดับน้ำเท่าไหร่ครับระดับน้ำ
นี่เด็ก
อ๋อโอเค
วันก่อนนี่
ตรงคอเนาะประมาณเท่าคอ
ใช่
เครือข่ายอาสาสมัครนักศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี จัดเตรียมถุงยังชีพจำนวน 330 ชุด เดินทางส่งมอบให้กับชาวบ้าน ชุมชนกาเดาะ ตำบลดิปะสะโง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี เนื่องจากเป็นพื้นที่รับน้ำ และมีน้ำท่วมขังมาแล้วกว่า 6 วัน เช่นเดียวกับชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลปะกาฮารัง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ก็เป็นอีกชุมชนที่กลุ่มอาสาสมัคร ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับชาวบ้าน พร้อมกับร่วมพูดคุยถึงผลกระทบที่ได้รับจากอุทกภัยครั้งนี้ ซึ่งระดับน้ำก็ยังคงที่ ยังมีน้ำท่วมขังอยู่อีกจำนวนหลายครัวเรือน และคาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 2-3 วัน
ก็กระทบค่ะ
กระทบยังไงบ้างครับ
ก็ จะออกไปไหนก็ลำบากเพราะว่าน้ำเยอะในเมืองก็มีในหมู่บ้านก็เยอะ
อ่า แล้วที่บ้านท่วมแค่ไหนระดับไหนครับ
เนี่ยค่ะ
อ๋อคือจมภายในบ้าน
ในบ้านก็ ใช่
อ๋อแล้วข้าวของในบ้านได้รับความเสียหายไหมครับ
เยอะ เสียหายค่ะโดนน้ำตู้เสื้อผ้าอะไร
อ๋อ
นะวันนี้ทางมอเราก็ นะครับได้ร่วมกับน้องๆองค์กรกิจกรรมนักศึกษานะครับทั้งมีทั้งองค์การสภาแล้วก็สโมต่างๆ ที่ได้ ช่วยเหลือกันทำข้าวกล่องนะครับมาช่วยแจกชาวบ้านรวมถึง ถุงยังชีพนะครับ วันนี้ที่ได้เอาลงมาให้ชาวบ้านด้วย นะครับตอนนี้ก็พยายามกระจายกันไปตามตรอกซอกซอย
ได้มีโอกาสมาเห็นนะคะ สภาพความเป็นอยู่หลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยต้องเผชิญกับอุทกภัยนะคะเราก็เห็นว่าระดับน้ำเนี่ยมีตั้งแต่น้ำที่ไม่ได้ลึกมากไปจนถึงลึกแบบประมาณเมตรกว่าเมตรครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็เห็นว่าชาวบ้านเนี่ยลำบากโดยเฉพาะบางครัวเรือนเนี่ยก็อาจจะเป็น ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวก็มีนะคะ แล้วก็มีเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากให้อุทกภัยครั้งนี้นะคะ ผ่านไปไวๆแล้วก็ให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมไวๆค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการช่วยเหลือของกลุ่มอาสาสมัคร ที่ร่วมกันนำสิ่งของที่ได้รับการสนับสนุนมาช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อส่งต่อกำลังใจให้ชาวบ้านได้ฟื้นฟูบ้านเรือน นักข่าวพลเมือง อาสาสมัครมอ.ปัตตานี รายงาน